สวัสดีทุกๆคนนะครับ ช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างที่ร้านเงียบเหงากันหรือไม่ ที่นี่คือแบบเงียบมาก พอดีว่าพี่นัยอ่ะมาพอดี ก็เลยถามว่าข้าวปลาอาหารเป็นอย่างไรบ้างราคา คุยกันเรื่อยเปื่อยว่าพี่นัยเป็นยังไงบ้างราคารอบที่แล้วเกี่ยวดีไหมยังไง ก็คุยกันไปคุยกันมาจนมาสะดุดกับคำว่าเออเนี่ยเพิ่งได้ข้าวพันธุ์มาใหม่นะแต่ว่าปลูกไป4ไร่ ก็เลยถามกลับไปว่าเป็นอะไรพี่ตระกูลหอมมะลิเหรอหรือว่าอะไรเขาบอกว่าไม่รู้เหมือนกันชื่อพันธุ์ก็คือกข98หอมฟุ้ง หรือบางคนเรียกว่าแบบ85หอมฟุ้งหรือหอมฟุ้งเฉยๆอะไรอย่างงี้ก็ได้แล้วบอกจริงเหรอมันชื่อนี้จริงๆเหรอพี่นายบอกว่ารู้จักพันธุ์เนี้ยตอนที่ไปศูนย์วิจัยข้าวที่ชัยนาทแล้วก็บอกว่าไปดูแปลงสาธิตก็คือแม้ว่ายังไม่มีรวงอ่ะแต่กลิ่นที่ใบอ่ะหอมเหมือนใบเตยเลยแบบหอมอ่อนๆอ่ะทั้งๆที่แบบยังไม่มีรวงและอีกอย่างหนึ่งที่ตัดสินใจปลูกพี่นายบอกว่ารวงยาวเมล็ดสวยน่าจะได้น้ำหนักดีก็เลยตัดสินใจปลูกพันธุ์นี้แต่ว่าปลูกแค่4ไร่ที่บ้านแล้วก็วันที่ไปดูช่วงเนี้ยคือข้าวอายุได้34วันและอยู่ในช่วงที่กำลังแตกกอเป็นจังหวะที่จะต้องใส่ปุ๋ยเพื่อกระตุ้นให้มันแตกรากแล้วก็แตกกอแต่ว่าข้อเสียของพันธุ์นี้คือถ้าใส่มากไปอ่ะมันก็จะเสี่ยงใบไหม้ได้สำหรับข้อมูลเบื้องต้นที่ไปสืบค้นมานะครับข้าวพันธุ์กข98หอมฟุ้งเนี่ยเป็นพันธุ์ข้าวเจ้าพันธุ์ใหม่คือลักษณะเด่นเขาบอกว่าเป็นข้าวนุ่มหอมอ่อนๆเมล็ดยาวปลูกได้ทั้งนาปีแล้วก็นาปรังอายุเก็บเกี่ยวอยู่ที่ประมาณ 95-100 วันไม่ไวต่อช่วงแสงนะครับทนทานต่อสภาพอากาศโรคแล้วก็แมลงได้ดีแบ่งเป็นช่วงระยะเวลาที่ดูแลเป็นพิเศษก็คือ 0-15 วันคือช่วงข้าวงอกแล้วก็กล้าอ่อนเนี่ยคือต้องระวังกล้าไหม้ด้วยนะครับถ้าเกิดอากาศชื้นแล้วก็ควบคุมระดับน้ำให้พอดีถัดไปก็จะเป็นช่วง 16-35 วันคือช่วงนี้เป็นช่วงแตกกอขอเน้นย้ำว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งใส่ยูเรียเยอะนะครับใส่มากไปอาจจะทำให้เป็นโรคขอบใบแห้งได้ควรแบ่งปุ๋ยใส่ 1-2 รอบเพื่อความสมดุลแล้วก็ไม่ให้ใบงามมากจนเกินไปต่อมาก็คือจะเป็นช่วง 36-60 วันช่วงนี้เป็นช่วงที่แต่งตัวข้าวเริ่มออกใบธงก็เฝ้าระวังพวกเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลแล้วก็เพลี้ยกระโดดหลังขาวแม้ว่าพันธุ์นี้จะสามารถต้านทานได้ดีแต่ว่าถ้าปลูกหนาแน่นก็อาจจะไม่รอดก็ได้ตรวจสอบด้วยนะครับช่วงตั้งท้องออกดอกก็จะเป็นประมาณช่วง 61-80 วัน ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณภาพเมล็ดจะดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับช่วงเวลานี้ก็คืออยากให้รักษาระดับน้ำต่อเนื่องเสริมพวกธาตุอาหารรองเพื่อช่วยเสริมความแข็งแรงของต้นรักษาน้ำจนถึงระยะน้ำนมนะครับจากนั้นก็ค่อยๆลดน้ำหลังเก็บเกี่ยว 7-10 วันแล้วก็ 81-100 วันนี่จะเป็นช่วงที่รอเก็บเกี่ยวแล้วควรตรวจสอบความชื้นของเมล็ดก่อนเกี่ยวนะครับเพื่อให้สีข้าวได้แบบมีคุณภาพแล้วก็ได้ราคาดีๆ
ไปเลย <laughs> นั่นไง อันไหนนะอันนี้
เนี่ย
แปลงนี้
98 ลองไปวิจัย
98หอมฟุ้งอะ
ลองไปวิจัยหน่อย
นี่
ตอนนี้จะหอมบ้าไหม
แต่จะหอมหรือเปล่า
ยังไม่หอมแต่หอมช่วงนี้
<laughs> อ๋อ
60 วัน
รีบสรุปแบบแบตใกล้หมดโหใบอ๋อไม่แปลกที่ว่ามันจะเป็นใบไม้ง่ายใบมันใหญ่ขนาดนี้
ใบใหญ่จนนี่มันเป็นใบข้าวเลยตรงกลาง
เอ้ยทำไมบางช่อมันออกก่อนนะพี่ไหน
ข้าวฝนอย่างนี้มันไม่ได้ไง
<laughs> เฮ้ยหอมเหมือนใบเตยเลยอะ
หอมปะ
เออ อยู่ตรงเนี้ยได้กลิ่นอะ
เออมัน
กลิ่นเหมือนใบเตยเลยอะ
กินมันถ้าใหญ่ๆนะมันเดินนี่จะห้อมเป็นใบเตย
เฮ้ยจริงๆหอมหอมจริงหอมเหมือนใบเตยเลย
แป๊บนึงจะไม่ห้อมหรอกเม็ด ยา
เหม็น <laughs> ก็ถ่ายก่อนที่จะฉีดยา
ไปเรื่อยๆต้องต้นเดือนไป
อันนี้กี่วัน อันนี้กี่วัน
คราวนี้ได้30ก็ วันที่7
กี่วันแล้วเนี่ย
7 7 7ชน7นี้ก็30 วัน วันนี้วันที่11ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
34 วัน
นี่ฉีดอะไรไปมั้งเนี่ย
ก็เพิ่งฉีดเมื่อเช้าเนี่ย
ฮึ
ไอ้ยาซองสองซองอะกาบา
อ๋อแค่นั้น
เออ
แต่มันยังไม่เป็นอะไรใช่ปะ
ก็อยาก
เพราะด้วยอากาศมันแต่ถ้าฝนก็ตกทุกวันใบไม้ไม่ค่อยเป็นใช่ไหม
แต่มันเป็นใบข้าวใบปลายตรงนี้จะเป็นใบข้าวอยู่
ใบขาว
เนี่ย
กอไหน
ใบเอาอย่างนั้นนะ
อ๋อ
เนี่ย
ก็ตรงนั้นมันงามสุดเลยดิ
ถ่ายมันจะเป็นจะต้องได้ที่
อ๋อแต่ข้าวเล็กไม่น่าจะใส่อะไรก็ได้ช่วงเนี้ย
แต่อยู่เดียวไม่ได้ใส่เลยนะเมียเพิ่งใส่คนแรกเลยครับคนซ่องไปเลย
แล้วก็มี พอใส่ไปเดี๋ยวก็งามจัดไปอีกกับน้ำมันเยอะ
ใช่18 2 6ตอนนั้นไม่เคย
มีรอยใบขาวอยู่
ใช่
นิดนิดหน่อยหน่อยๆเฮ้ยแต่กลิ่นมันหอมจริงอ่ะพี่ไหน อยู่ใต้ลมตรงนั้นได้กลิ่น
เออ
เหมือนกลิ่นคล้ายๆใบเตยอ่ะ
เออแต่เคยใบเตยเคยไปดูแปลงใหญ่ข้าวที่ชัยนาทนะ
ใช่ไหมกลิ่นนี้ป่ะ เออเขาว่าไง
มันกินใบเตยเลยล่ะหอม
อันนี้พันธุ์พัฒนาโดยไชน่าป่ะ
ชัยนาทก็เอามาจากถนนเขาปลูกชัยนาทนั่นแหละ
อ๋ออ๋อเฮ้ยแต่หอมจริงหอม
เอาไป เคยเห็นไอ้นี่นะเป็นพวงคล้ายๆแบบ ออกแบบเป็นพวงแบบซี่หนึ่งเลยนะ เม็ดเออคล้ายๆซี่หนึ่ง
รวงก็เหรอ เออเดี๋ยวรอ เดี๋ยวตอนมันออกรวงเดี๋ยวต้องมาอีกรอบหนึง
เป็นซี่หนึ่งคือคล้ายๆซี่หนึ่งเลย
มาดูมาดู
เม็ดมันจะออกกลมๆกลมๆอันนี้
อืม
ที่พี่ไปดูแปลงใหญ่เขานะ ที่เขาพาไปดู
กี่ไร่ในแปลงเนี่ยห้า
อันนี้4 ไร่
ทำอ๋อทำทดลองทำก่อนใช่ไหม
เออ
รอดูตลาด
วันนั้นไปเป็นเพื่อนเขาชวนไปจะไปเอาก็เลย นั่งไปเป็นเพื่อนเขาไปขับรถไปให้เขาแหละแล้วก็
อ่า คนไปไม่ได้คนไปไม่ได้
เลยลองเข้าชวนลองว่าลองไปทำดูมีแปลงว่างอยู่4
เออเออ
ไร่เลยก็มาทำ
เออเดี๋ยวก็รอดูก่อนแต่มีตลาดแน่ใช่ไหม
ไม่มี
<laughs> แน่ใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นข้าวใหม่อะ
แต่เขาเอาคน โอ้แต่บ้านเราเอามาทำ ไร่ๆนะแต่ยายแต่คนนี้เอามาทำตก30แล้ว40-50 ไร่อะ
เออเดี๋ยวรอดูก่อนถ้ามันดีก็คงจะไอ้นี่แหละเฮ้ยแต่มันหอม หอมจริงเมื่อกี้อยู่ปลาย อยู่ใต้ลมอะได้กลิ่นจริงๆเอาฉีดเลยวันนี้ฉีดเลย โอ้ไม่ใช่วันปุ๋ย
เออเดี๋ยวให้เขาใส่ก่อน
วันปุ๋ยวันปุ๋ยผสมยาก่อน
ยาเราไม่เอา
ไม่ขายยาฮะ
เรื่องที่ว่าไม่เอา
และเดี๋ยวกลับมาดูอีกทีคือตอนที่เขาออกรวงแล้วว่ามันจะขนาดไหน มันจะเม็ดสวยไหมรวงดีไหม ขนาดรวงเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวตอนใกล้ๆออกอ่ะ เดี๋ยวจะไปถ่ายอีกรอบหนึ่ง ซึ่งก็นัดกับพี่นัยไว้แล้วเรียบร้อย ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ